ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนูคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้เนี่ย เรามาดู 70% เรื่องที่ดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรัก เพราะว่าความรักดีอยู่แล้ว เวลาพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่างานว่าเงินนะ สำหรับคนที่รวยอยู่แล้ว เงินเยอะอยู่แล้ว ต้องการความรัก เวลาพูดเรื่องของงานเรื่องของเงินความสำเร็จคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นความรักที่ดีนะครับ 70% เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ราศีมิถุนก็คือดาวพุธใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องของ การติดต่อ การพูดคุยหรือการเจรจากับ คนที่เราคบ หรือว่าคนที่มาคุยกับเราแบบนี้ก็ได้นะ คล้ายๆกับว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ การติดต่อบางอย่างที่ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าผูกพันเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาอยู่เรือนตาที่2ซึ่งเรือนตาที่2ก็คือดาวศุกร์ ก็คือพุธศุกร์ก็คือเหมือนแบบ การสื่อสารการพูดคุยได้ด้วยดี คล้ายๆแบบอาจจะเป็นการติดต่อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ อาจจะเป็นการพูดคุยแล้วมีความสุขสบายใจ หรือเขาส่งสติ๊กเกอร์ให้คุณ ทักคุณมา หรือว่าคนที่ไม่เคยทักมาแล้วเรารู้สึกดี แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็พฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของ ต่างประเทศหรือเรื่องความสำเร็จเรื่องการขยายตัว ที่เรามีความรู้สึกพัฒนาการที่ดีเพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยทำมุมสูงองศากับดาว พลูโต พลูโตก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่มี มากขึ้นอันเนี้ยแล้วก็มาโยงพฤหัส คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ก็คือการพัฒนาการที่มันต่อยอดไปมากขึ้น แล้วก็เจอจุดเจ้าตา Ascendant ด้วย Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมคนที่เราผูกพันคนที่เราแบบชื่นชอบแบบเนี้ย นะ และ มาโยงกับตรงนี้ พุธเสาร์ก็คือเสาร์นี้ก็คือคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัด เช่นอายุมากคุณ อายุน้อยกว่าคุณ คนที่มีความแตกต่างเช่นชาวต่างชาติก็ได้ ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่า คนที่เรามีความรู้สึกว่า ยากที่เราจะติดต่อแต่ช่วงนั้นก็อาจจะมีการติดต่อเข้ามากับเราแบบนี้ก็ได้ก็ จะเป็นในลักษณะของเหมือนแบบ สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการติดต่ออย่างนี้ก็ได้นะแต่ก็จะมีเรื่องของการติดต่อที่เข้ามา ก็อันนี้มันเป็นทิศทางที่บวกอ่ะ คือเรียกว่าใช้ได้คือเหมือนแบบการติดต่อที่มีข้อจำกัดแต่เรารู้สึกดี อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ 70% นะครับ อันนี้เนี่ยดาวก็จะมี2ด้านใช่ป่ะ เราจะมาดูด้านลบนะเรื่องงานที่แย่ๆนะครับ 30% นะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ งานที่แย่ๆนะครับ 30% เรามาดูนี้ จุดที่มาสู่ทั้ง4ตรงนี้ก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะเตือนว่า คุณต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการเจรจา เช่น สมมุติว่าบางคน มาซื้อของคุณอย่างเงี้ย10 ชิ้น 10,000 ยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะแบบมาจำมา1,000 เดียวอยากได้งานมากเงี้ย แล้วคุณก็ไปเตรียมของมาเลยซื้อของมาเลย10 ชิ้น 6,000 วันรุ่งขึ้นก็อาจจะบอกว่า เนี่ยเผอิญมีปัญหาเงินไม่พอเอา5 ชิ้น 5,000 อย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ขาดทุนละเพราะคุณ ไปลงทุนซื้อของมา10 ชิ้น 6,000 ใช่ไหมต้นทุนคุณ ฉะนั้นคุณขายได้ 5,000 อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเหนื่อยเปล่าอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำก็คือว่า ถ้าคุณเจอแบบนี้นะ เช่นซื้อของ10 ชิ้น 10,000 ใช่ป่ะ คุณมัดจำไปเลย 80% 8,000 แบบนี้
ผมจะขอคั่นคลิปนี้นิดนึงนะ ก็คือผมจะมาแนะนำ เรียกว่าผมจะมาแนะนำ อาชีพเสริมที่จะทำให้ คนที่ดูช่องผมเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ เดือนละ 30,000 ขึ้นไปได้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ อาชีพที่คุณสามารถทำได้ทุกคนนะ คือ อย่างคนที่มา ดูดวงกับผมอย่างเงี้ย บางทีผมก็ถามว่าเคยดูอะไรมามั่งเขาก็บอกว่าเขาเคยดูไพ่ ผมก็บอกเป็นยังไงมั่งเขาก็บอกว่าก็ดูใน YouTube นี่แหละ ก็ ก็คือมีค่าใช้จ่ายบางคนก็คิด500นะ300ก็มี 1,000 ก็มี 1,500 ก็มีอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าเอาแล้วเวลาเขาดูเนี่ยเขาให้เราเห็นกล้องแล้วให้เราเห็นภาพไพ่ไหมแล้วเราเป็นคนเลือกไหมเขาบอกไม่ ก็คือ ไม่ได้เห็นอะไรเลยเหมือนคุยทางโทรศัพท์ธรรมดาอย่างเงี้ยเอาแล้วผมบอกว่าแล้วใครเป็นคนเลือกเขาบอกก็หมอดูก็เป็นคนบอกว่าได้ไพ่อะไรได้อะไร แล้วส่วนบางคนเนี่ยก็จะเจอแบบว่า พิมพ์เข้าไปในไลน์เช่น2คำถาม3คำถามอย่างเงี้ย นะแล้วเขาก็พิมพ์ตอบมา ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้คุณก็ทำเองก็ได้นี่ คราวนี้ผมก็เลยมาทำคลิปตรงนี้เพื่อให้กับคนที่ดูช่องผมเนี่ยเพื่อเป็นรายได้พิเศษ คุณฟังนะคุณสามารถทำได้ ก็คือ อย่างแรกคุณอาจจะต้องไปซื้อไพ่ก่อนไพ่ tarot คุณอาจจะซื้องงว่าซื้อที่ไหนคุณก็ไปไอ้ร้านที่ชื่อเอเชียบุ๊กร้านเอเชียบุ๊กอ่ะ เอเชียบุ๊กคุณ search ใน Google ก็ได้ว่าร้านอยู่ไหนเพราะว่าผมก็ซื้อที่นั่นแล้วก็มันมีที่นั่นเนี่ยเป็นร้านของ เรียกว่าคนไทยร้านใหญ่นะ ก็จะมีที่อย่างสยามพารากอนอย่างเงี้ยก็มีนะ หรือว่าตามห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหมดคุณ search ใน Google ว่า ร้านเอเชียบุ๊กร้านหนังสือเอเชียบุ๊กอยู่ไหนนะ คราวนี้เนี่ยแล้วคุณจะไปซื้อไพ่ชุดไอ้ที่มันแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะคือ ดังเดิมอ่ะก็คือชุด Rider Waite นะคุณจดไว้ Rider Waite Rider Waite เนี่ยคุณไม่แน่ใจคุณก็ไปถามคนขายเจ้าหน้าที่ว่าไพ่ tarot ชุด Rider Waite เนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าคุณหาไม่เจอแต่เขาก็หยิบให้ นะคุณก็ซื้อไพ่ที่มันใหญ่ๆหน่อยชุดหนึ่งก็ประมาณ500-600อ่ะ เอาแบบมันพิมพ์ที่ต่างประเทศอ่ะคุณภาพมันจะดีหน่อยลงทุนชุดเดียวพอแล้วคุณก็ จะถามผมว่าเอาแล้วไม่ต้องไปเรียนเหรอไม่ต้องเรียน คือคลิปนี้ผมจะทำให้คุณแบบหาตังค์โดยที่ว่าคุณลงทุนแค่500-600นะ คุณก็ไปเปิดในช่อง YouTube ช่องที่เป็นไพ่นะ คุณก็เอากระดาษมาสัก 3-4 แผ่นแล้วคุณก็จดเลย เช่น สมมติคุณฟังราศีเมษเขาพูดอย่างนี้งี้งี้งี้ คุณก็ จดเลยว่า ราศีนี้เขาพูดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ สมมุติว่า10คำที่หนึ่งประโยคเนี่ยเอาสมมุติว่าหรือว่า10ประโยคที่คุณจะพูดเนี่ยคุณก็พูดแบบ เป็นคำที่แบบเป็นภาษาไทยสัก8คำและอีก2คำใน1ประโยคคุณก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษให้มันดูแบบ ว่าเรามีความรู้แบบเดินๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็ ไม่ต้องไปซื้อกล้องอะไรคุณก็เอาโทรศัพท์มือถือคุณนั่นแหละนะถ่าย นะแล้วคุณก็ไม่ต้องตัดต่อแล้วคุณก็อัปโหลดลง YouTube เลย ทีนี้คนก็จะถามว่า เราต้องเห็นหน้าเราไหมผมก็จะบอกว่าคุณก็ไม่ต้องทำให้เห็นหน้าคุณนะคุณก็ทำแบบไหนคุณก็จะถามผมคุณก็เอาไพ่มาเนี่ยแล้วคุณก็มาวางอย่างเงี้ยคุณอาจจะวาง6ใบ9ใบก็ได้ แล้วคุณก็เตรียมคำพูดว่าคุณจะพูดราศีนี้ราศีนี้นะแล้วคุณก็ทำคลิปหนึ่งแค่10นาทีพอไม่ต้องเกินกว่านี้7นาที10นาทีก็ได้เอาสั้นๆ เน้นคลิปเรื่องความรักเพราะว่าคนเขาอยากฟังใช่ไหมและ คุณก็พูดแต่เรื่องดีๆอ่ะที่มันเป็นด้านบวกสัก80อีก 20% ด้านลบหน่อยมันจะได้มีผสมผสานกัน นะและ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดแล้วคุณก็บอกว่าถ้าใครสนใจดูดวงนะหรือคุณจะพิมพ์ไปหรืออะไรก็ว่านไป ในรายละเอียดในช่อง YouTube ใช่ไหม คุณก็เอาแบบราคาถูกไม่ต้องเอาแพงใช่ไหม ก็เช่น3คำถามถ้าเกิดคุณไม่อยากพิมพ์ใช่ไหมไม่อยากให้เขาคุยกับคุณก่อนหรือว่ามี2แบบก็คือ3คำถามพิมพ์ตอบในไลน์299 บาทอย่างเงี้ย3คำถามอย่างเงี้ยพิมพ์ตอบในไลน์ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากจะคุยกับเราใช่ป่ะครับ คุณก็อาจจะเพิ่มราคาหน่อยเป็น399นะคุยประมาณ เรียกว่ายังไงอ่ะสัก คุยสัก20นาทีนะ คุย20นาที คุย20นาที399แล้วก็ เวลาที่เขาคุยเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องให้เขาเห็น ไม่ต้องวิดีโอคอลพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณก็เหมือนคุยทางโทรศัพท์ เหมือนคุยทางโทรศัพท์นะ คุยไลน์คุยทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วสมมติ3คำถามที่เขาถามคุณใช่ไหมผมจะให้คุณเห็นอย่างนี้ คุณเวลาคุณคุยกับเขานะคุณก็จะบอกว่า อาจารย์เนี่ยก็คือจะอ่านตามหน้าไพ่นะคุณพูดแค่นี้นะ แต่เวลาคุณเรียงไพ่คุณก็เรียงไพ่ที่มันแบบเห็นหน้าไพ่มาอย่างเงี้ย นะเห็นหมดเลยคุณไม่ต้องไปคว่ำหน้านะคุณก็เรียงให้มันเห็นหน้าแบบเนี้ยที่ผมเห็นให้คุณเห็นอยู่แล้วคุณก็แบ่งเป็น2อันก็คือว่า แบบ ด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ก็คือ ไพ่ที่มันแย่ๆนะด้านล่างก็คือไพ่ที่มันดีๆอย่างเงี้ย พอคราวนี้เนี่ยคุณแบ่งเป็น2อันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสมมติเขาถามคำถาม3คำถามคำถามแรกเขาถามคุณว่า อาจารย์คะทำไมช่วงนี้เนี่ยความรักของหนูเนี่ย ทำไมแฟนหนูเขา แบบเปลี่ยนไปเขาไม่กลับมาหาหนู เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะหนูกลุ้มใจมาก
แล้วคุณอาจจะบอกว่า 10 วันเสร็จ ถ้า10 วันไม่เสร็จวันที่11ให้ปรับวันละพัน ยกตัวอย่างนะ แต่จริงคุณทำวันเดียวก็เสร็จ เพื่ออะไร เพื่อให้เขามัดจำเงินให้คุณ 80% คุณจะได้ไม่โดนเบี้ยว ไม่โดนยกเลิกสัญญา ไม่งั้นเราก็จะแบบ เข้าเนื้อขาดทุน คือ มันแย่ หรือบางทีแบบระยะเวลาในการผลิตนาน เช่น จริงๆแล้วมันต้องผลิตเดือนหนึ่งใช่ป่ะ แต่คุณอาจจะบอกว่า เนี่ย ถ้า3 เดือนไปแล้วไม่เสร็จเนี่ยให้ปรับเลย วันที่4ของ เอ้ย เดือนที่4วันแรกอ่ะ ก็คือวันที่ สมมติว่า3 เดือน เดือนละ30 วันก็90 วันใช่ป่ะ ถ้า90 วันไม่เสร็จคุณอย่างเงี้ย สมมติว่าระยะเวลาผลิต30 วัน คุณรู้อยู่แล้วคุณผลิต30 วันเสร็จแน่นอนใช่ป่ะ แต่คุณก็อาจจะนับไปเลย เนี่ย ถ้า90 วันไม่เสร็จอย่าให้ปรับวันที่91เลยนะ ให้วันละพันเลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อคุณจะได้รับเงินมัดจำมา เรียกว่าไงอ่ะ 10,000 ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะมีการผลิต มากหรือเร็วช้าอย่างเงี้ย นี่คือผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คุณอาจจะโดนยกเลิกงานที่มากด้วย เพราะว่าพฤหัสก็คืองานมากก็คือทำให้คุณเสียหายมาก มันก็จะเป็น จุดที่เราป้องกันไง ป้องกันไม่ให้เราขาดทุน นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเนี้ย พุธ ศูนย์รังสีกับดาวเสาร์ พุธก็คือเอกสารสัญญา เสาร์ก็คือจำกัด แปลว่าเอกสารสัญญาข้อตกลงที่ถูกจำกัดยกเลิก หรือแบบบางคนได้งานใหม่จะไปทำงานใหม่เลยก็ไม่ได้ คุณอาจจะต้องบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูต้องเคลียร์งานเก่าอยู่อีก2 อาทิตย์นะพี่ แต่ระหว่างนี้หนูจะเอางานพี่กลับมาทำที่บ้านให้นะ คือยังไม่ต้องคิดหนูทำให้ฟรี คุณก็จะได้ โชว์ความสามารถแล้วคุณก็ไปวางยาไว้เพื่อแบบไม่ให้ใครมาทำอย่างเงี้ย ถ้าคุณแบบไม่ทำแบบนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติว่ารอ2 อาทิตย์คุณก็เงียบเฉย พอ2 อาทิตย์ผ่านมาคุณก็ลาออกจากที่เก่า คุณก็มาหาที่ใหม่ พี่หนูลาออกที่เก่าแล้วนี่หนูทำงานที่พี่ได้แล้ว เขาอาจจะบอกว่าน้องไม่ต้องแล้ว พี่รอน้องไม่ทันการ ตอนนี้พี่ได้คนมาทำแทนน้องมานานแล้ว แบบนี้เห็นน้องเงียบไป อ้าวแล้วเราไง ลาออกที่เก่าตกงานที่เก่าที่ใหม่ก็ไม่ได้งานเราก็อดหมดเลย อันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะ แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันใคร อย่าให้ใครยืมเงิน คุณอาจจะไม่ได้คืน อย่างเงี้ยพุธเสาร์ก็คือเอกสารที่ถูกยกเลิก มีปัญหา อันนี้เนี่ย เรามาดู ด้านลบ 30% ในเรื่องของความรักที่มันแย่ๆจุดที่มัน0 4ก็คือดาวพุธ แปลว่า ช่วงนั้นเนี่ยการติดต่อบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะโดนชะงัก ที่เรามีความรู้สึกการติดต่อที่มาก เพราะว่าอะไรว่าพุธเสาร์นี่แหละ ก็คือแบบ เมื่อก่อนทักไปเขาไลน์ตอบมาทันที คุยกันเลย เหมือนเขาแบบ สนใจเราอ่ะติดตามเรา ให้กำลังใจพอถึงช่วงนั้นบางทีเราส่งข้อความไปเขาอาจจะแบบ ไม่อ่านเลยหรืออ่านแล้วไม่ตอบ หรือแบบ
คำถามแรกเรารู้ใช่ไหม ว่าเขาพูดเรื่องที่แบบกลุ้มใจใช่ไหม <coughs> คุณก็ไปหยิบไพ่พวกที่มันแย่ๆเนี่ย คุณก็หยิบนี้เลยก็ได้คุณจะหยิบดาบ10ก็ได้คุณจะหยิบไพ่เดทอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม หรือคุณจะหยิบดาบ9อย่างเงี้ยก็ได้ อ่ะสมมติว่าคุณไปหยิบมาคุณหยิบไพ่ดาบ9ใช่ไหม คุณก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้เหรอความรักของคุณเนี่ยมันแย่มากเลยนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณยังพูดไม่เก่งใช่ไหมคุณก็อ่านตามหน้าไพ่ อย่างว่าหน้าไพ่เนี่ยมันเห็นดาบใช่ไหมคุณก็จะบอกว่าช่วงนี้ชีวิตของความรักของคุณเนี่ยมันย่ำแย่มากเหมือนโดนแทงข้างหลังความรักของคุณเนี่ยมันมีปัญหา เนี่ย ทำให้คุณไม่สบายใจคุณหลับอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังแบบ ยังคิดถึงความทรงจำที่มันแย่ๆอยู่อ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะถามเราว่าจริงเหรอคะอาจารย์ เราก็บอกว่าจริงเนี่ยข้อหน้าไพ่มันออกมาอย่างนี้ก็ เราไปหยิบไพ่ไอ้ดาบเก้าไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปคว่ำหน้าอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบมา ไปหยิบใบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้ใช่ป่ะคราวนี้คือเราทำให้เขาสบายใจคือ concept ทำให้เขาสบายใจพูดหลักจิตวิทยา เพราะว่า ก็คือเราพูดให้เขาสบายใจใช่ไหม ตอนนี้คำถามแรกก็ถามอย่างนี้พอคำถามที่สองเขาก็จะถามว่า แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบไพ่นี่เลย คุณก็หยิบไพ่ที่มันดีเพราะเขาจิตใจเขาแย่ใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันดีดีดีมากเรื่องความรักอ่ะ ก็คือไพ่ เรียกว่า The Lover อ่ะนี่ The Lover จะดีสุดใช่ไหม อ่ะหรือไพ่สองถ้วยอะไรก็ว่าไปแต่เอา The Lover แล้วกันเพราะ Lover ยังไงคนมันฟังว่า Lover คือความรักใช่ไหม เช่น เขาถามว่าแล้วคำถามที่สองแล้วความรักของหนูอ่ะมันจะดีขึ้นบ้างไหมคะคุณก็ไปหยิบนี่ไพ่ The Lover อ๋อคุณได้ไพ่ The Lover นะความรักของคุณจะดี มันจะมีโอกาสที่จะกลับมา จริงเหรอคะคุณก็ต้องบอกว่าจริงก็เนี่ยอาจารย์ ไพ่ที่หยิบใบที่สองเนี่ยมันคือไพ่ The Lover ความรักของคุณดีมากเลย เขาก็จะแบบย้ำว่าจริงเหรอคะคุณก็ต้องย้ำว่าจริง เนี่ยมัน The Lover ก็คือว่าเราได้ The Lover จริง
เช่นนัดทานข้าวกันมาไม่ได้ นัดดูหนังมาไม่ได้ ก็อาจจะบอกติดงานแล้วอาจจะแบบเป็นอย่างนี้หลายครั้งละ เราก็อาจจะแบบ ไม่พอใจไง คือนัดกันว่าจะมาแต่เราก็ต้องเคลียร์งานของเราใช่ปะ นัดเพื่อนไว้เราก็บอกเพื่อนไม่ว่างนะเพื่อคอยคนรักปรากฏว่าไอ้คนรักมันไม่มา เขาไม่สนใจเรา เราไงเราก็ยั่ว ยั่วแล้วไง เราก็ระเบิดตุ้มออกไประเบิดความรู้สึกออกไปพุธเสาร์เนี่ย พุธก็คือการสื่อสารที่มันแย่ เธอทำอย่างเงี้ยเลิกกันเลย อย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบโอ้ยติดงานติดอะไรหรือเขาแบบ รอมานานแล้วรอให้เราเลิกเราอ่ะ คือเขาก็ทนเราในใจบางทีอาจจะไม่มีความชอบบางอย่างมาก พอเราแบบ บอกเลิกเขาเขา ดีเลิกก็เลิกเลยหรือเขาก็โอเคตามใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอ้าว เราไง รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ รู้งี้ฉันไม่พิมพ์ไปดีกว่าใช่ป่ะ คือผมจะบอกว่า คือบางทีเรื่องมันจะเกิดมันก็จะเกิด แต่ถ้าเกิดเรื่องมันเกิดเพราะเขาว่าเขาอาจจะไม่ว่างหรือว่าอาจจะไม่สบายเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเงินไม่พอใช้ มาหาคุณก็ต้องขับรถค่าน้ำมัน แล้วก็ต้องมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงโอ้ยมันใช้เงินทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้มันอาจจะเงินไม่เยอะ500 1,000อย่างเงี้ย สำหรับคุณอาจจะไม่เยอะไงเพราะคุณอาจจะมีเงินใช่ไหมแต่เขาอาจจะแบบ เหมือนตกงานแต่ก็ต้องแบบ อยากจะคุยกับคุณอยู่เขาอาจจะมาไม่ได้ แบบเนี้ย เราก็อาจจะแบบ ไม่ได้ดั่งใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ คือเราเป็นคนใจร้อนไงแบบเหมือนแบบ อยากต้องเดี๋ยวนี้อะไรมาเนี่ยหรือแบบ เรานึกภาพไปไกลอะไรเงี้ยแต่วันนั้นเนี่ยเขาไม่มาหรือมีปัญหา เราก็เลยยั่ว ฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำก็คือถ้าเขามาไม่ได้หรืออะไร คือยังไงมันก็มาไม่ได้แล้วเราทำไงจะไปลากคอให้เขามา มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ คือแบบ ผมก็จะแนะนำคุณว่าถ้าเขามาไม่ได้หรือมีปัญหาเนี่ย คุณต้องรู้ตัวเองแล้ว ช่วงนั้นน่ะ จุดเจ้าตามโคจร มากับทำมุมกับดาวคุณอ่ะมันมีปัญหา สมการมีปัญหาในดาวกำเนิดคุณ แล้วก็ดาวกำเนิดเขาด้วยมันก็เลยมีเรื่อง ฉะนั้นผมจะแนะนำให้คุณนิ่งๆ เขามาไม่ได้เขาไม่อ่านข้อความคุณเขาไม่สนใจคุณ คุณก็นิ่งๆเฉยๆคุณนิ่งๆเฉยๆมันไม่มีอะไรคุณก็รออาจจะแบบ3 วัน 5 วัน เดี๋ยวโครงสร้างดาวที่มันแย่ๆมันโคจรผ่านไป มันก็ต้องมีโครงสร้างดาวดีๆมันโคจรเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาก็มาทักคุณเอง มันก็ไม่มีอะไร เห็นปะแต่ถ้าคุณแบบโอ้ไม่ได้เธอเป็นอย่างนี้หลายครั้ง เราไม่พอใจแล้วเธอไปคุยคนอื่นใช่ไหมเราไม่อยากคบกับเธอแล้ว เลิกกันเถอะ อย่างเงี้ยมันก็ ก็จบอะ นี้ผมก็เลยมาแนะนำมาเตือนนะ คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ฟังคลิปผมเนี่ย ฟังดีๆนะถ้ามีจุดเจ้าชะตา
คือคุณได้ The Lover จริงๆคุณก็พูดตามนี้ คราวนี้คำถามที่สองทำให้เขาสบายใจแล้วแล้วเขาจะเย้มจะเน้นย้ำคำถามที่สามเขาก็จะถามว่า แล้ว เช่นเขาจะถามว่าแล้วโอกาสที่หนูกับเขาเนี่ย จะมีโอกาสได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งไหมเขาจะกลับมาหาหนูไหม คราวนี้เขาต้องการย้ำความสำเร็จใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันแบบดูดีที่สุดอ่ะ อันนี้อ่ะสมมติว่าเป็นไพ่10ถ้วย คุณก็หยิบไพ่คุณเห็น10ถ้วยคุณก็หยิบ เนี่ย คำถามที่3คุณได้ไพ่ถ้วย10นะ ถ้วย10แปลว่าอะไรคะเขาจะงงเนี่ยถ้วยคุณก็บอกว่าเรื่องความรักแล้ว10นี่คือสูงส่งก็คือแบบ ความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราได้แต่งงานกันเป็นคู่ครองที่ดี จริงเหรอคะคุณก็บอกว่าใช่เพราะความหมายถ้วย10เนี่ยมันคือการเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยเขาก็จะสบายใจ อันเนี้ย ก็คือเราพูดหลักจิตวิทยาเพื่อทำให้เขาสบายใจใช่ไหมก็คือเรียกว่า win-win ทั้งสองฝ่ายคุณก็ win เขาก็ win ใช่ไหมเขาจ่ายตังค์299 399เนี่ยคือมันก็ไม่ได้เยอะมากมายเขาก็คือมันก็เงินน่ะแต่เขาก็แบบสามารถจ่ายได้แล้วเขาก็สบายใจ แล้วคุณก็ได้เงินมาเพื่อ แบบซื้อข้าวปลาอาหารอย่างเงี้ยใช่ไหมวันหนึ่งคุณก็ทำ3คนตีวันละ 1,900 เดือนหนึ่งทำทุกวันอย่างเงี้ยวันละชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งใช่ไหม คุณก็มีรายได้เดือนละ 30,000 แล้วสบายอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถทำได้ นะอันเนี้ย แล้วคนก็จะถามผมว่าอ้าวแล้วอย่างนี้หมอดูใน YouTube เนี่ยที่เป็นไพ่เนี่ยสมมติมี30คนอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ไปแย่งงานเขาหรอคุณอย่าไปคิดอย่างนี้สิคิดว่าประเทศไทยมีประชากร70ล้านคนใช่ไหม คุณอาจจะทำเพิ่มมาอีกสักคนนึงเป็น3คนที่31ก็คงไม่เป็นไรหรอกหรืออาจจะมี หมอดูที่เป็นไพ่เนี่ยแบบที่ผมมาแนะนำอาชีพอย่างเงี้ยเพิ่มอีกสัก500คน100คน1,000คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหมมันก็เหมือนเรียกว่าเหมือนแท็กซี่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยแท็กซี่ในกรุงเทพมีต้องแสนคันอย่างเงี้ยจดทะเบียนอย่างเงี้ยใช่ไหมจะบอกให้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ห้ามมีแสนคันต้องมีหมื่นคันมีพันคันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าประชากรที่กรุงเทพมันกี่ล้านคนน่ะถูกไหม อันนี้คือผมมาแนะนำก็คือเป็นอาชีพที่ทำให้คุณสามารถทำได้นะแล้วคุณก็เอากระดาษเนี่ยอย่างที่ผมบอกจดเลยว่าราศีเมษคุณจะพูดอะไรคุณก็เตรียมประโยคที่มันแบบแย่ๆ สัก20ประโยคแล้วก็ประโยคดีๆสัก30ประโยคคำที่มันแบบดูดีๆแล้วก็ศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันดูแบบดู work work ฟังดูแล้วมันแบบว่า เรียกว่ายังไงอ่ะฟังดูแล้วคุณมีความรู้อ่ะแล้วคุณก็มาทำคลิปใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่คุณพูดกับเขาเนี่ยถ้าเขาดู399อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษพูดแบบ ให้เขาสบายใจพูดแบบตาตอนยอนนิดๆเหมือนแม่ปลอบลูกอย่างเงี้ย คือคุณทำให้เขาสบายอกสบายใจอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่า แบบสบายใจอ่ะเพราะคนมันเครียดไง ใช่ไหมเราพูดตามหลักจิตวิทยาเพราะว่า ผมก็ถามลูกค้าผมที่เขาไปดูไพ่มาผมถามแล้วดูเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็ คือมันทีมก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่า อันนี้คุณก็ทำเองได้นะผมก็แนะนำอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยมาทำคลิปส่วนถ้าเกิดว่าคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือได้ตังอะไรหรือได้ มีปัญหาอะไรก็ พิมพ์เข้ามาใน YouTube ช่องผมได้คอมเมนต์มาได้นะอันนี้คือผมมาแนะนำอาชีพให้เพราะว่า คุณก็ทำได้คุณทำได้ทุกคนทำได้อันเนี้ย นะ ผมก็เลยมาแนะนำให้ นะครับ
หรือดวงดาวอยู่ในราศี ธนู นะ หรือบางคนไม่มีดวงดาวก็ได้ แต่เป็นคนที่ผมบอกอะราศีมิถุนราศีมีนราศีกันเนี่ย มันก็จะมีอิทธิพลต่อคุณตรงเนี้ย อย่างเงี้ย นึกออกปะ ฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนแต่มันจะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ยมันอยู่ที่จุดที่มาศูนย์รังสีที่ผมบอกตอนต้นน่ะ ถ้าคุณมีดวงดาวหรือจุดเจ้าตาอยู่ที่6องศาราศีธนู9ลิบดาเนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแรง 100% แต่ถ้ามันไม่ใช่จุดนี้มันเลื่อนไปมันก็จะเบาไง90 80% 50 40 30% แบบเนี้ย นะนี่ผมก็เลยมาเตือนแล้วก็ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับคุณแน่บางคนเกิดเรื่องงานดีบางคนความรักดีบางคน งานแย่บางคนความรักแย่แต่เกิดแน่นอน นะ 100% บวกลบ เราไปพิสูจน์กัน เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริง นะ ก็คือ เราไปพิสูจน์กันอันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะครับ